รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นไงครับ อาจารย์ครับ ดียังครับอาจารย์หล่อยังครับ อาจารย์ครับ อาจารย์ถึงกับทำหน้าอึ้งเลยครับ วาดรูปเหมือนผมแค่นี้อาจารย์ ลองวิจารณ์โครงหน้าผมหน่อยสิครับ อาจารย์ พูดอะไรไม่ออกสักคำเลยครับ คุณผู้ชมครับแล้วก็วันนี้เนี่ยนะครับผมมาทำการบ้านที่โมค่ามิวเซียมครับ เพราะแขกรับเชิญของเราวันนี้เนี่ย เป็นคนที่ก็บอกว่าเป็นคนติสแตก ติสแตกคืออะไรบอก art มาก art ตัวพ่อเป็นคนเข้าถึงยากเป็นคนที่เรียกได้ว่า มีศิลปะในตัวเองสูงอารมณ์ร้อน ร้องเพลงเก่งโอ้โหเริ่มพูดเยอะแล้วเนี่ยเอ๊ะเขาจะเป็นใครนะ เราได้ชมกับเขาแน่นอนเราได้รู้จักเขาแน่นอนครับเหมือนกับ อารมณ์ว่าถ้าเกิดวันนี้คุณไม่รู้ว่าจะปั่นจักรยานแล้วความรู้สึกมันจะเป็นยังไงคุณก็ต้องปั่นเลยครับเหมือนกันครับเราจะมารู้จักผู้ชายคนนี้ว่าเขาเป็นคนอย่างไรเราต้องชวนเขาปั่นจักรยานเลยครับจะได้สอง feel ด้วยกันแต่ก่อนอื่นผมต้องทำการบ้านก่อนเพราะเขาบอกว่าชีวิตเขาเหมือนกับศิลปะ มันจะเป็นยังไงนะ จะเป็นแนวไหนศิลปะร่วมสมัยศิลปะสมัยนี้ศิลปะสมัยหน้าชาตินี้หรือชาติหน้าดีนะ อันนี้เป็นห้องนิทรรศการหมุนเวียนนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีการจัดนิทรรศการซึ่งน่าสนใจมากครับบรมครูศิลปินถ่ายภาพ เอก กรง เอกรงก็คือ black and white photo นั่นเอง ผมรู้จักแค่บางท่านนี้ครับแต่ผมรู้จัก ไปชมกันดีกว่าครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นนักถ่ายภาพที่มีพระปรีชาสามารถยิ่ง กล้องถ่ายภาพที่ทรงใช้ในระยะเริ่มแรกเป็นกล้องที่ไม่มีเครื่องวัดแสงในตัว จึงต้องใช้พระราชวิจารณญาณอย่างรอบคอบละเอียดถี่ถ้วนพร้อมทั้งทรงมีพระปรีชาสามารถส่วนพระองค์จึงทรงถ่ายภาพได้อย่างเชี่ยวชาญแม้ในปัจจุบันกล้องถ่ายภาพ จะมีวิวัฒนาการกว่าสมัยก่อนก็มีทรงใช้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวยังทรงใช้กล้องคู่พระหัตถ์แบบมาตรฐานอย่างที่นักเลงกล้องทั้งหลายใช้กัน พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถล้ำเลิศ ทั้งทางด้านศิลปะการถ่ายภาพเทคโนโลยีการถ่ายภาพและการส่งเสริมวงการถ่ายภาพให้เจริญก้าวหน้าให้แผ่กระจรกระจายไปต่างประเทศซึ่งราชสมาคมถ่ายภาพแห่งสหราชอาณาจักรได้กราบบังคมทูลเชิญให้ดำรงตำแหน่งสมาชิกกิตติมศักดิ์ และสหพันธ์ศิลปะการถ่ายภาพนานาชาติก็ขอพระราชทานทูลเกล้า ถวายเกียรติบัตรสูงสุด เป็นความตั้งใจของรายการเราครับรายการของเรา มีความตั้งใจว่าเราจะนำเรื่องของมุมมองภาพถ่ายเนี่ยครับ ในลักษณะของการใช้ชีวิตที่ช้าลง ในเรื่องของการขี่จักรยานหรือปั่นจักรยานเนี่ยครับ แล้วก็ผมว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลยครับที่เรามาเริ่มต้นถ่ายที่นี่เราไม่ทราบมาก่อน แต่ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของรายการที่ยอดเยี่ยมมากครับ ภาพหนึ่งภาพนะครับแทนความหมายได้นับพันคำนั่นคือความตั้งใจของรายการของเราครับ ผมเห็นรูปเจ้าของที่นี่แล้วครับ น้อง ตั๊กบงกชที่เห็นป้ายตรงนี้เขาจะบอกว่าเป็นเรือนนางพิมพ์น้องตั๊กเคยเล่นเป็นนางพิมพิลาไลยใน น่าจะเป็นหนังภาพยนตร์เกี่ยวเรื่องขุนช้างขุนแผนเนี่ยครับเนี่ยสวยมากเลย ภาพ เหมือนตั๊กมากแล้วก็แบบสวยมากเลย เอ่อ อาจารย์วัชระกิตติพล วาดเมื่อปีสองพันหนึ่ง สองพันหนึ่ง นี่ยังไม่เจอคุณบุญชัยเลยนี่เออ อืม น่ารักมากครับสวยมากเราไปดูเรือนนางพิมพ์ไหมครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่เรือนนางพิมพ์เรียบร้อยแล้วครับก็ มีภาพ ที่ อันนี้ไม่ใช่ความจริงก็ได้นะครับแต่ผมมองภาพนี้ผมนึกถึงการ์ตูนมาเวลครับ ก็จะมีแบบปูยักษ์ นี่เป็นแบบมาเวล ภาคไทย ข้างในก็จะโอ้ เล่าเรื่องราวด้วยภาพหมดเลยอ่ะ ขุนช้างเข้าหานางพิมพ์นางพิมพ์ถีบออกมาอย่างนี้เลยครับมีฉากอีโรติกมีความสามารถของ ขุนแผน เรียกสัตว์ได้ รูปนี้เข้าป่า อาจารย์สุขีสมเงินเขียนทั้งหมดเลย แย่งนางพิมพ์กัน ถูกฉุด สู้ความ นี่เป็นหนัง storyboard ได้เลยอะ คลอดลูกเลิศ อย่าดูผมเลยครับดูรูปนี้ดีกว่าครับ <laughs> สวยจริงๆเลยอะ ชื่อนางผมหอมรูปนี้นะครับ สวยมาก ลองถอยไปดูไกล ดูใกล้ก็สวยดูไกลก็สวย เขียนดีมากเลยเหมือนมีสปอตไลท์ส่อง นางผมหอมเลยอะ ห้องนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องที่รวบรวมผู้หญิงไทย ในชุดต่างๆอันนี้พูดจากตาที่เห็นเลยนี่ก็เป็นเนี่ยลำมโนรา เตรียมการแสดง อันนี้นางสงกรานต์ครับสวยจัง นี่ก็เป็นอีก feel นึงเลยว้าว นี่ผมชอบภาพนี้มีปากเกร็ดปากเกร็ด ใช่เลยอะ ฟึบเห็นนึกถึงปากเกร็ดเลยแบบนี้เลย อันนี้เสพถึงครับอันนี้เสพถึงชื่อภาพคุณผู้ชมลองดูครับเดี๋ยวผมค่อยเฉลยให้ดูครับตั้งโต๊ะกันเลยมีธรรมชาติอยู่ตรงกลางเป็นสัตว์มีเขาเป็นกระดูกต่างๆเขี้ยวเล็บคมไปหมด แล้วก็ สมบูรณ์แค่ตรงนี้ตรงนั้นแห้งแล้งหมดเลย ชื่อภาพว่าอะไรครับ ถูกต้องครับกินบ้านกินเมืองครับ อลังการ ความตั้งใจของคุณบุญชัยคือคุณบุญชัยบอกว่า ที่นี่ครับโมค่าก็จะเป็น พิพิธภัณฑ์ที่ แสดงออกถึงความเป็นไทย แล้วก็ศิลปะกับพุทธศาสนาแทบจะแยกกันไม่ออกเลย ก็จะอยู่แบบนี้ครับโอ้ภาพนี้สวยจังอาจารย์สาธิต ทิมวัฒนะบันเทิงอันนี้ครับคุณผู้ชมนี่คืออาจารย์เฉลิมชัยโกศิพิพัฒน์เลยมั่นใจครับลายเซ็นแกชัดมาก พระพิฆเนศ ที่อาจารย์เฉลิมชัยปั้น ใช่เลยครับดูยังไงก็ใช่ครับ กระหนกแกนี่อลังมาก พลิ้วเนาะ เลิศ